แม่ห้างเถาพ่อเพื่อนสวัสดีค่ะ อยู่แต่กับหลานเล่นกับหลานไปไสก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย อายกเยก เขาเรียกว่าตัวอะไรลูก
ปอ
อโม
ปอใจ
ตัวอะไรลูก
ปอใจ
ตัวอะไรคะ
ปอใจ
มอเตอร์ไซค์ นั่งสบายไหมคะ หนูจะขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนคะ
ไอ้มันร้อนเลย
หรอ มันร้อนเลย ร้อนแล้วมันก็หายร้อนลูก โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
อะไรก็ได้มือยามา
น้องปลาวาฬกินข้าวหนมอร่อยไหม
น่ากิน ขนมปังไม่ดีเลยเหรอ
เหรอ
เดี๋ยวฟันบูได้นะ
เดี๋ยวฟันผุ กินขนมอะไรฟันผุลูก
ถ้ากะดันมันเปียกขนมมา
เวลาหนูกินลูกอมนั่นแหละคือฟันผุเข้าใจไหมคะ นั่นแหละ
ไม่แล้วปวดฟัน
หนูปวดฟันไหมคะ ไม่ปวดเดี๋ยวหนูก็ปวดถ้าหนูกินลูกอมบ่อยๆเดี๋ยวหนูก็ปวดนะคะ หนูไม่กินลูกอมได้ไหมคะ
ไอ้ เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนอะไรคืออะไร
จ้าจ้าเป็นตาใหญ่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
หิวเหรอ
จ้าจ้าจ้า <laughs> คิ้วเลย <laughs> ถ่วงเป็นร้านนี่ยังก็ได้
ที่จิก็หนักกว่าเดี๋ยวข้าชี
เดี๋ยวตกนะ <laughs> อย่าบอกว่ายายไม่เตือนนะ หนูเป็นไร หนูเป็นไร ฮะ
เป็นบ้า
เอ้าทำไมต้องเป็นบ้า <laughs> เป็นบ้ายายไม่อยู่ด้วยนะคนเป็นบ้ายายกลัว <laughs> คนอะไร ไม่มีอะไรจะเป็นเลยไงถึงอยากคือถึงบอกว่าตัวเองเป็นบ้าฮะ <laughs> อายกแยกขยายหนูขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆแอนแอนเร็วมอเตอร์ไซค์เร็ว มอเตอร์ไซค์เร็ว แอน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  แอนแอน แม่มาจะลืมพา หนูจะพาไปหนูจะไปตลาดกับแม่ไหมคะ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
ไม่ไป
พ่อ
อยู่กับยายใช่ไหมคะ
พ่อพ่อ
แล้วเราจะไปไหนตอนเย็น
ไป
หืม
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวตรงนู้นอ่ะ
ฮะ
ไปเที่ยวตรงนู้น
เที่ยวตรงไหนตรงโน้นน่ะ
ก่อนแม่
ไปกับแม่ แม่จะพาน้องไปไหน
พ่อไปไหนอ่ะ
หืม
พ่อไปไหน
พ่อเขาไปทำงาน
แม่อ่ะ
แม่ก็ไปทำงานสิคะ อ่ะหนูไปไหนล่ะหนูไม่ทำงานเหรอ ประมาณไปทำงานไหมคะ ฮะ
พ่อ
ประมาณไม่ดื้อก็พอละ ใช่ไหมคะ
ใช่พ่อมาก
หนูไม่ดื้อก็พอแล้วให้พ่อกับแม่ไปทำงาน
ตาของใครอ่ะ
หา
ตาของใครอีกข้างอ่ะ
ไหนไหนไหน
ตาของใครอ่ะ
ไม่รู้ลูกไม่รู้ อันนี้เขาเรียกอะไรมอเตอร์ไซค์เหรอลูกมอเตอร์ไซค์หนูใช่ไหม คนอะไร
จะเล่นบอลถ่ายอ่ะ
หืม
จะเล่นบอลถ่ายไหม ยังมาเล่นบอลถ่ายยังไหม
เล่นที่ไหนลูก
ยังมาเล่นบอลถ่ายยังไหม
โอ้ยยายเล่นไม่ได้หรอกกับหนูนะ นั่งไม่ได้มันอันเล็กมอไซค์หนูนั่งอันเล็กๆ แล้วยุงกัดนะลูกนะ กินดีๆขนมนะกินดีๆ กินดีๆนะคะ อีวานดื้อไหมคะ อีวานจะไปโรงเรียนวันไหนเนี่ย นักเรียนเจอคุณครูนักเรียนทำยังไง นักเรียนต้องทำยังไงลูกเวลาเจอหน้าคุณครู
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ยายไม่รู้เหมือนกันหนูว่ามันเป็นอะไรอ่ะ ไหนลูก ไหนอะไรไหนไหนไหน
อะไรอ่ะ
โอ้ยุงหรือเปล่ายุงมันตายหรือเปล่า
ยุงตายอ่ะ
ค่ะ หนูกินหมดกี่อันแล้วขนมมาลูก ฮะกี่อันแล้ว
หนูอยากแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไปจริง
แล้วขยะอยู่ไหนคะ ไปทิ้งขยะเลย
ไปทิ้งไปทิ้งอยากให้หนูหน่อย
ก็แต่ก่อนหนูทำไมหนูทิ้งเองอะทำไมตอนนี้หนูใช้ยายอะ
ยายทิ้งให้หนูหน่อย
เอามาเอามาเอามาเอา คนอะไร ใช้ยาย น้องชื่ออะไรคะ รายงานตัวก่อน
เอา เอวเธอ
น้องจะไปเที่ยวที่ไหนเสาร์อาทิตย์ ให้คุณแม่พาไปไหนคะ
ไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหนคะ ให้พี่ฮูกไปด้วยไหม
เออก็หนูอยากไปอ่ะ หนูอยากไป
หนูอยากไปกับใคร
ไปกับแม่
ไปกับแม่กับใครอีก
ไปกับแม่พ่อ
ให้กับไปใครอีก
ไปกับพ่อแม่หนู
ให้คุณยายไปด้วยไหมคะ
เออก็ได้
ให้พี่ฮูกไปด้วยไหม
ถ้าหนูอยากไปอ่ะ
หนูไปกับใคร
ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อ ไปกับคุณยายด้วยไหมคะ
เออไม่ได้ครับ พ่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีวานจ๋านั่งดีๆหน่อยลูก มันจะตก นั่งดีๆหน่อยค่ะ
แต่มันนอนอ่ะ
ฮะ
มันนอน
มันอะไรนะคะ
นอน
ร้อน เหรอ
อ๋อมันมาเอี่ยวอ่ะ
อะไรมา ปาวานยิ้มสวยหน่อยเร็ว เร็ววานแล้ว เข้ามาแล้วก็กดใช้ กด ไลค์กดแชร์นะคือเด้อค่ะเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เบิ่งคลิป
กด
เพื่อ
ใจด้วยครับ
เป็นความบันเทิงความน่ารักของเด็ก
แต่ต้อง
สวัสดีค่ะ
กดเลยนะคะ